โอ้ บักอาก โอ้ย โอ้ย หักเนาะ เบ็ดข่อย อึ๊บ ตัวใหญ่เติบเด้พี่น้อง
ใส่เบ็ดปลาจะกลายเป็นคำเนาะ
ปลาขอ ปลาขอน้อย บ่เกินแฮนด์รถดอก คิดว่า
เออ ปัก ปักเนี่ย
โอ้ ถอดบ่ออกพี่น้อง เอา ลองเบิ่ง กระดึงขึ้นได้เพียง พุ้นอะ โอ้ ปลาดุกอะ
นี่ปลาดุกอีก
หลังนี้ก็ถือครับ หลังตั้งหน้าพุ่นก็ดึงครับ สองหลังซ้อนเลยพุ่น เห็นปะ นั่น ครับ ติดเลี้ยงเลยพุ่น ตัวหนึ่ง สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ทุกคนครับผม พ่อผมพาดนางอีสานเขียวครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาใส่เบ็ดครับ คือเก่าคือเดิม หลังจากที่เฮา <laughs> ยังอีก
ลิ้นรั่วนะครับ
หลังจากที่เฮาขั่วปลาไหลกินมื้อเว็นครับ บัดนี้ทำมาเฮามาใส่เบ็ด เหยื่อฮวกครับ นี่ครับ ฮวกเฮา โอ้ ตัวใหญ่คักใหญ่เนี่ย ส่ำนิ้วโป้นี่เว้ย นี่เบ็ดพ่อใหญ่แจ็คครับ ได้ยักเบ็ดใหม่มื้อเช้าครับ โอ้ย งามขนาด
ขอบคุณช่างนกโมดิฟายเด้อครับ ที่ส่งเบ็ดมาให้
อันนี้ยาวเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
นี่ของผม เมตร 20 ครับ นี่ โอ้ งามๆครับ คันเบ็ดนี่บ่ต้องสืบของช่างนกนี่ รับประกันความงามครับ นี่ เอามายักเองเด้อพี่น้อง
เบ็ดแต่งบ่เนี่ย
กลม กลมส่ำไม้ตะเกียบ
เบิ่งเบ็ดกูเนี่ยเป็นหยัง
เอาเบิ่งแหน่ เออ เออ เราอยู่น้อยใจ
โอ้ ก็เบ็ดช่างนกคือกันเนาะ
เจ้าเดียวกันครับ เจ้าเดียวกัน อันนี้เฮามายักเอาเอง แต่ว่าพ่อใหญ่แจ็คยักบ่งามดอก เพราะอืดลืดนี่แหละ
ว่าโธ่ บัก 2 โลยังอยู่เด้อนี่
ไป ใส่ครับ นี่ โอ้ย ลืมละท้ายพี่น้อง เอา มากับจานบิ๊ก พ่อใหญ่แจ็ค
ยี่ห้อครับ สวัสดีครับ
โอ้ บ่ต้องแนะนำหรอก เจ้าเห็นดูหมด
เห็นทุกคลิป
นี่ครับ หมายเฮาน้ำแห้งมาเจาะครับ หน้าแล้งเนาะ นี่ คลองนี่เฮามาใส่แล้วเทื่อนึง
ปลาบ่ทันได้ไข่
แล้วก็สิไปคลองนี่พร้อมนี่ หม่องน้อยๆเนี่ยครับ หาใส่แต่หม่องมันบ่มีปลาถูก ปลาขวัญครับ นี่คลองนี่ปลาหลายนี่ ผมมาใส่นี่มัน เบ็ดหักเทื่อนึงครับ ปลาขอใหญ่เลยเด้
บักโลกูบ่ได้กินซ้ำ
ไป ใส่กันครับ นี่ ฉลามเบอร์ 15 ครับ ฮวกเขาตัวใหญ่แฮง <laughs> เฮ้ย ว่ามันกบ เสียบหางมาเลยพี่น้องเด้อนี่ เสียบกกหางนี่แหละเนาะ ดวลกันไว้แจ็คคนละข้างคล้องไปเลย ไผสิหมาน <laughs> นี่ปลาพะเยบุตร ไป เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันครับมื้อแลง บ่ซั่นก็ตอนยามกลับเนาะพี่น้อง <laughs> สองหลังแล้ว นะครับ ขอใช้คำหน่อยนะ ติดตามครับ จวด ยามกลับพี่น้อง เฮ้ย อยากดึงยุกยุกยุกอยู่ ได้ใจเบิ่งเด้อ ลีลาเพิ่นตะลุด เล่นสไลเดอร์ให้เบิ่งแหน่
ไปหยังวะ
ใส่เบ็ดปลาจะกันเลยเป็นคำเนาะ
ปลาขอ ปลาขอน้อย บ่เกินแฮนด์รถดอก คิดว่า
เออ ปัก ปักเนี่ย
โอ้ ถอดบ่ออกพี่น้อง เอา ลองเบิ่ง กระดึงขึ้นได้เพียง พุ้นอะ โอ้ ปลาดุกอะ
นี่ปลาดุกนี่ว่ะ
โอ้ย โอ้ ตัวงาม ปลาน้อยเด้อ อีพ่อ
โอ้ ผีบ้าใส่เบ็ดอะ โอ้ เบ็ดใหม่ไปจะคือหมันนะวะ
มัน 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 มัน
โอ้
เออ อย่างนี้มันต้องเสีย <laughs> ถุงให้แล้ว ไป ที่ใส่แล้วก็ตะเวนค่ำค่อยแล้วพี่น้อง พุ้น คืออยู่ของเนี่ย ย่างกลับคืนครับนี่ เข้าหมู่บ้านนี่แหละ ไปได้เบ็ดแต่ง
บ่ได้ไปแกะ
นะพี่น้อง พุ้น พ่อแจ็คปลดปลาไปซั่นแล้วอยู่ อันนี้ก็เฮา ของเฮาก็ถือกัน บ่ใหญ่ดอก สมองไว้แจ็คนั่นละ โอ้ หลุด หลุดต่อหน้าต่อตา โอ้ย
หลุดซ้ำ
หลุดแล้ว โอ้ เบิดคำสิเว้า <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงมีลุ้นแท้พี่น้อง คันถืกตะเวนปานนี้นะ ฮะ
เดี๋ยววัง
ของพ่อแจ็คติดอีกแล้ว โอ้ย
หมานครับ
หมานเนาะ ของฟรีเนาะ คือหมานแท้
โอ้ย
เอาเถอะ
ให้เบิ่งก่อนเสียงนี่
ไอ้ตัวปลา
ดิ้นอยู่
ได้ล่ะ
เออ นี่
นี่ดิ้นอยู่น่ะ ดึงมา ดึงมาเร็ว
ๆ มันจะโทรศัพท์ตกนะ
โอ้ย
ตัวน้อย ตัวน้อย
ฮะ
ดึงหัวก็กำลังว่าหัน
ปลาก็ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้อง <coughs> คันกินแต่เว็นมื้อนี้ ต้มปลากินทงบ่มื้อแลง ยังล่ะ
ใส่เบ็ดถืกแบนมาเลย คักอีหลีวะ
จวบ พุ้นน่ะ
โอ้ แสดงว่าต้องหลุดมาหันแล้วเนี่ย
โอ้ย ซ้ำของผมมาหันละ บ่เกินกันดอก นั่น ใส่สวย
โอ้ย ปลาเจ้าปลาเหนียวคือตัวสีดำ
เบ็ดนี่คือหมานแท้
ไม่เนาะ
หมานคนอยากสวยบ่คือว่า
ไปพี่น้อง ยามกลับคืนครับ
โอ้ย กินหมดเก้าอี้
ใกล้ทุนแล้ว เอา เบ็ดไปจัก
บ่เบ็ดมึงอะ
ปูน ปูนหลังปูน ปูนของผมหมูบอยู่
โอ้ หมูบอยู่
เดี๋ยว อยู่บ่น่ะ
บ่อยู่
มุมมิบ <laughs> ล่อกินฮวก โอ้ บ่ทันหมานครับ ยามมาหลายหลังเติบแล้ว ถือว่าบ่หมานเลยมื้อนี้ มันขี้ตั๋วเฮาแต่หัวค่ำซื่อ เดี๋ยวไปลุ้นของผมหลังพุ้นครับ ว่าสิหมานส่ำใด สิถืกก็บ่ถืก หมู่บ่คู่อยู่ เนี่ยก็บ่หล่อนปานใดครับนี่ ฮวกเฮาก็ดีๆ อยู่ แบตก็บ่แกล้งดอกพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปจับไก่ ไปเลี้ยงพ่อใหญ่ปู โดนโพด ฮวกเขายังคือเก่า หลังนี้ติ อยู่บ่ พูน หลังพูน ไปแจ็ค หลังพูนถืกแท้ พูน
ของมึงอะ
เออ หยวบ หยวบ
ไอ้
เฮ้ย
มึงยอมแพ้กูแล้วมึง
นี่หลังนี้ก็ถืก นั่นเด้ตัวปลา แม่นบ่ แม่น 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 เออ โอ้ย หลังนี้ครับ แต้มแรกแหกหมาน โอ้ ก็ตัวบ่ใหญ่ดอก จึ๊บ นี่ครับผม แต้มแรกแหกหมาน จะค่อยมาปลายังมาสวบดอก มุนเบิด ปลาเฮา เสียงไปจัก เอ้า มันแมวก็ยัง แมวก็บ่แม่มว่ะ บ่แม่มดิ โอ้ย หลังพุ่นก็หมูบเด้อพี่น้อง ไป เก็บครับผม นี่ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง ครับ แต้มสอง ไปนั่นตกตมแล้วพุ่นน่ะ <laughs> ตกขี้ตม แต้มสองครับผม นี่ครับ ใส่เก้ามาตรฐาน ดึงขึ้นมาเลย นี่ครับ ใส่ป่นครับ โอ้ เก็บบ่ได้ ติดมิลเดียวครับนี่ ที่ว่าหลังมันดึงเหรอครับ วันสิตัวใหญ่ ไป นี่ สุดหล่อเฮาก็มา ทักทายพี่น้องเลย หน้าตาหล่อๆ พี่ <laughs> ผ่านศึกมาบักหลายมัน หมู่เขาบักหลายหนึ่ง นะพี่น้อง แต้มสาม นั่น ไปแจ็ค ถึงงูปลาสามตัวหั่น เพราะว่า <laughs> เอ้ย ปลายังพี่น้อง โอ้ ปลาซ่อน วานปลาดุก นี่ บักแม่มมายามให้ว่าหั่น เอาปลามันหยังคือเกล็ดหล่อนที่ อิหยังมาสวบมันบ่ เดี๋ยวเรามาลุ้นเหยื่อแมงซ้อนครับ ก็เสียบไปประมาณสามสี่หลังนี่แหละ ถือยังอ่ะ ถือวะ <laughs> ถือฮวก <laughs> ไปพุ่น บ่แม่นยามออกก่อนครับ เอาพุ่นพี่น้อง หลังหนึ่ง อยู่พุ่นหลังหนึ่งครับ พุ่น ดึงโยมๆ อยู่ หมาน โอ้ ใส่สวยครับผม ใส่สวย ขึ้นมาลูกพ่อ แม่ม มาเลย พิจารณาซ้อมมึงดู เฮ้ย บักอากครับ บ่อากวันใดดอกหวา รุ่นงามๆ ครับนี่ ปลาคอ หมาน หมาน ไปแจกเพิ่นได้อีกตัว บอกแล้ว อย่ากินตะเวน เก็บครับ นะพี่น้อง สามหลังเรียงครับ นี่ มันถืออยู่หลังนั่นปลาทูบ หลังนี้ก็ติดครับนี่ พุ่น หลังพุ่นดึงยวบยวบอยู่พุ่น เห็นบ่ ผมแม่มครับ พุ่น ไปจากงงแล้ว <laughs> เอา มาเบิ่งครับ นี่ปลาคอพี่น้อง ปลาดุก บ่มีเอาคล้องนี่ไหม ปลาคอเขาก็เอา ใส่สวย แก่นกะแก่น เสียบก็บ่เข้าดอก คันถือตัวใหญ่บ่อยู่ดอก นี่ครับ ใส่สวยครับ นี่ เก็บเลยครับ พุ่น บอกแม่มยามเบ็ดให้พุ่น อยู่พุ่น เห็นบ่ ดึบ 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 อยู่พุ่น นายปลาคอกันมั้ง มาครับ แต้มสามลวดครับ ใส่สวยเลย แบตผมบ่แกล้งเด้อพี่น้อง โอ้ มีใส่งามครับ พี่ยา คันรุ่นพี่ก็ได้การอยู่ อ้วนทำนะปลานะ นี่ ได้หลายแล้ว เฮาไปแจกบ่ได้อีกตัว นอนหลับแล้ว ไปล่ะ นอนรอเบิ่งเห็นแต่หัวเข่า แจ็ค 2 ทุ่ม ฮอดใส่หลับหั่น <laughs> ไป เก็บครับผม หลังสุดท้ายครับพี่น้อง ดึงบักแฮงเลย แม่ง ของคักของแน่เลยเนาะ เอาเว้ย อยู่บ่ แหนได้มาหลายแท้ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่าแหนมันหลาย <laughs> นี่ครับ บอกแล้ว อย่าหล่อแหลกับเขียว เป็นได้เพิ่นแจกเจ้าอะ นี่กว่ามินเดียวครับ นี่ เก็บบ่ได้กิน เอาเก็บครับผม พ่อแจ็คเราหลับถ่าอยู่พู้น อยู่ไกลพู้น เดี๋ยวฝากกลับจังหน่อย โอ้ มัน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  มื้อนี้ ต่อให้ไว้แจ็คกันแล้ว ยามกลับครับ หลังนี้ที่ว่ามันติดปลาคอมันแหละ ใส่เหยื่อแมงซ้อนไว้ครับ ดึงแฮงน่ะ ปลาหยังวะ อยู่บ่ เฮ้ย โอ้โห โอ้ ช่อนครับ ช่อนใส่สวย ขึ้นโคกครับ โอ้โหย แมงซ้อนบ่แพ้ครับ พี่น้อง นี่ บักอ้วนตึบเลย เก็บครับผม นี่ พ่อแจ็ครอถ่าโดนแล้ว เดี๋ยวผมฟ้าวไปจังหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปยอดอยู่รถเนาะ หลังนี้ โอ้ ดึงจน เบิ่งคันพี่น้อง คันเปียกเบิด มันสิตัวส่ำใด คันเบ็ดผมว่าแข็งเติบอยู่เด้ โอ้โห ปวดหัว โอ้ย อุ้ย ใหญ่เติบครับ ใหญ่เติบ จวดจาดฟาดบึ้ม ไอ้ อุ้ย ใส่สวยครับพี่น้อง นี่ เก็บครับ เดี๋ยวพ่อแจ็คสิให้แล้ว โอ้ ตีนมิลหนึ่งนี่ ตัวใหญ่เติบอยู่เด้ หว่านปลาดุก โอ้ บ่ได้ปลาดุกเลยครับมื้อนี้ สรุปยอดครับพี่น้อง บักแมมลงมา เออ บ่แม่นลง ขึ้น ลงไปอีก นี่ ลูกน้องจานอันครับ บักหลาย อยาก 2 ทุ่ม โอ้ ผมได้บักหลายตัวหนึ่ง จักตัวบ่นี่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัว 10 ตัวแหละครับ โอ้ อยู่วังโลกว่าเลย ใส่เบ็ดคนละข้างคลองครับ ไปจักบ่ได้จักตัว เป็นไปได้จังได งึดหลาย ไป เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันมื้อเช้าครับ เดี๋ยวขอตัวไปนอนกัน เพราะว่ามันดึกแล้ว อันแมงซ้อนติดตัวเดียวเด้อพี่น้อง ยังแมงซ้อน หมู่นี่ถือแต่ฮวกกันละ หมายนี่ปลาดุกบ่มี ไปครับ มาลุ้นกันอีกยาวๆ มื้อเช้า เฮากลับบ้านแล้ว แม่มขึ้นรถ โอ้ย พี่น้องหลายเนาะมึง เจอกันมื้อเช้าครับผม เรียบร้อย สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง
กู้เบ็ดครับพี่น้อง
ไปแจ็คตื่นสวยแล้ว อิ่มแหวมื้อคืน <laughs> เดี๋ยวพยายามนี่หาหกหลังครับ เดี๋ยวค่อยไปทั้งพี่ คลองหมัน ขึ้นได้ตัวหนึ่งได้ทั้งนี้ ตัวใหญ่หนึ่ง ไปแจ็คก็ได้ตัว <laughs> โอ้ย งึดหลาย ไป เอาแต่มันถึกเลยได้อพี่น้อง ฟ้าวๆหน่อย ไปแจ็คแล้วฟ้าวไปบ้านเขาว่าซั่นว่า สวยเติบแล้ว โอ้ย ผมไว้แจ็คถืกงูอัน เบ็ดขาดพร้อมหลังหนึ่ง โอ้ย ยักเบ็ด หลังนี้น้ำขุ่นๆครับ อยู่บ่เนี่ย ออกมา เอ้า คือดิ้นอยู่ <laughs> หลุดแล้ว โอ้ย ยังวะ ไปพี่น้อง ฮอดสะพานแล้ว บ่หมาน
โอ้ย
เบ็ดหมานไว้แจ็ค
หมานถึงงูเสีย
เห็นงูพี่น้อง อันนี้ครึ่งหนึ่ง <laughs> คนย่านงูซ้ำเนอะ เอาเด้อ โอ้ หยวบหยวบเลยวะ มันเราได้ปลาคอแล้วตัวหนึ่ง ผมบ่ได้ตัวอยู่ ได้ที่เด็ดพุ้นอ่ะ <laughs> เบ็ดหมาน โอ้ย อย่ามาไกลหรอกพี่น้อง บ่ถืก
กินหยังตอนนี้
เหยียบเลย เหยียบหางมันนั่นน่ะ คนย่านงูบาดเนี่ย <laughs> ดังเหี้ย <laughs> แล้วก็ปลาคือบ่กินเบ็ดวะ ตั้งนั้นผมก็ไปจักมันถืกอยู่บน หลังข้างหน้าพี่น้อง มุบมุบอยู่พุ่นน่ะ งวบ งวบ อย่ามาได้บักหลายหนึ่งแล้ว กินแหวมา <laughs> ปันไปแจ็ค หลังข้างหน้าก็ดึงครับพุ่น อู้ น้ำขุ่นอีหลี ตัวส่ำใดล่ะ ห้ามหลุดเด้อ ขอจักตัวแหน่ เห็นว่าก็ได้
หลุด
อู้ บักอาก โอ้ย โอ้ย หักเนาะ เบ็ดข่อย จวบ โอ้ย เป็นไงไหมแจ็ค ตัวเดียวกลับบ้านเลยเฮา ไอ้ ตัวใหญ่อะพี่น้อง โอ้โห ขึ้นมา โอ้ย พี่ครับ ตัวเดียวคุ้มเลย หลังข้างหน้ามีรุ่นนี้เรื่องดึงอยู่ เป็นไงหัวหน้า ฮะ อยู่ป่า เห็นปะ ถือแต่ของข่อยแท้เบ็ดเลย <laughs> หลังต่อกันมาครับ อยู่ปะ ชึบ แอนแอนแอน โอ้ ช่อนปอครับ หลุดอีกแล้ว นี่นะครับ ใส่ป่นครับ นี่ ปลาอ้วนดีครับคลองนี่ เพราะว่ามันแหนมันหลาย เพื่อแจ้งว่าหลังอยู่ป่าถูกปิด มันแม่นบ่ ครับ เพื่อแจกตาดีเลย ดีครับ น้ำขุ่นๆ เลยปลา ปลา คลองนี่มีปลาดุก ปลาค่อน้อย ปุ๊บ นี่ ใส่เดียวครับ ใส่เก่าเลย นี่ครับผม นี่เบ็ดแต่งครับ แต่งมันงอๆ เขาจังหน่อยเด้อพี่น้อง มันจะติดเขาจะเบ้าตานี่แหละ ครับ เบ็ดเนาะ โอ้ หมุนป่าหมุนดงพุ่นบัดนี้ หลังนี้ก็ถือครับ หลังตั้งหน้าพุ่นก็ดึงครับ สองหลังซ้อนเลยพุ่น เห็นปะ นั่น ไปแจ็คตาเด็กตัวอยู่อิหยังวะ นี่ปลาค่อน้อย จึ๊บ นี่ครับ ปลาน่าจะแม่นคอกเดียวกันวะ ซ้ำกันเป๊ะไปเนาะ กว่าขึ้นเทิงแล้วครับ เบ็ดแต่ง ครับ ติดเลี้ยงเลยพุ่น ตัวหนึ่ง <coughs> โอ้ ติดสามหลังเลี้ยงเลย ตึ๊บ นี่ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวหลังพุ่น ให้ต้องแต่ง ใกล้เบิดแล้วครับเบ็ด สุดนี่ละ จักหน้อยนี่ ตายยังนี่ ปลาเข็ง โอ้ย ยังวะ เพราะมันหอยจังซี่ล่ะเมีย เอานี่ ตัวนี้เติบอยู่ครับ พอได้ป่นอยู่ ปลาเข็งก็ได้ เก็บเลยครับ ร้องเพลงอุ้มๆ อยู่ <laughs> ท่านเด็กตัวอยู่ โอ้ หลังนั้นมันดึงขึ้นปลาถูบเลยพุ่น เอาพี่น้อง นี่ หลังนี่ ไอ้หนุ่มแต้มเดียว <laughs> กินขาดกับโคตร <laughs> อึ๊บ ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้อง จวด อุ้ย เป็นไงครับ นี่ ไซส์มินิพอดีครับ ติดข้างปลาอีกแล้ว โอ้ เมื่อย ย่างนำคลองเมื่อย เมื่อย ทั้งพี่แล้วครับ ไปเบิดละ หลังนี้พี่น้อง เป็นโกงๆ ว่ะ โอ้ ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เอาครับ เก็บ มัน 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 ยามเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่า เมื่อยแอแหละ นี่ปลาเฮาหมาน
หมานผู้เดียว
หมานผู้เดียว <laughs> โอ้ มันหน่อยๆ เด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวครับ โอ้ ปลาดุกนี่เสียดายเนาะ มันเซาหายใจก่อนไหม งามไหม อย่า ผู้ใดสนใจถุงใส่ปลาแบบนี้ก็มีคนจำหน่ายนะครับเด้อ ติดต่อผมมาเลย คอมเมนต์เข้ามาครับ นี่เพิ่นส่งมาให้ใส่เด้อกันบักหลาย หมู่ผมใส่ถ่ายคลิปซุมื้อก็มีแต่ของเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นใส่วงเหล็กมาให้อย่างดีครับ งานสานมือนะครับเด้อ งามๆ ครับ มาตรฐานเชือกเส้นนี้ไง รับรอง 5 ปีบ่ขาด ปลาดุกได้ตัวเดียว
ขี้ลายโพด ปลากินฝั่งเดียว โอ้ย
น้ำคว้างมือนะ มันแรง บอกแล้ว เบ็ดงูป่า <laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่านครับ
หาตัว
คลิปนี้เขาขอลาไปแล้ว เดี๋ยวไปยามปลาไหลต่อ ไว้แจ็คสิฟ้าวไปบ้านเขา ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยอมแพ้